สวัสดีครับผมมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับสูตรเม็ดเดียวนะครับมัดรวม4นอย งวดประจำวันที่7นะครับเดือน2 2565นะครับผมสำหรับสูตรเม็ดเดียวเมื่อวานนี้ก็ มานะครับแต่ว่ามาแค่ในนอยเดียวนะครับพี่ๆนะครับก็ให้เด่น1เด่น9ไปนะครับแต่ถ้าใครเอาตัวเด่นไปวิ่งรูดด้วยนี่มานะครับมาในนอยปกติแล้วก็นอย VIP นะครับผม ก็เมื่อวานนี้นะครับนอยเฉพาะกิจออก026กับ48เนาะไม่มีนะครับผม ส่วนนอยพิเศษนะครับ867กับ55อันนี้ก็ไม่มีนะครับหลุดไปนะครับ ส่วนนอยปกตินะครับผมให้เด่น1เนาะเด่น1แล้วก็เด่น9นะครับก็วิ่งรูดที่1นะครับก็มาทั้ง2ตัวเด่นเลยนะครับพี่ๆนะครับถ้าใครเอา9ไปวิ่งรูดนี้ก็มาใน97นะครับผม ส่วนถ้าใครเอา1ไปวิ่งรูดก็มาใน01นะครับแต่ผมไม่ได้เน้นให้นะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็มาแค่พี่ๆสายวิ่งสายรูดเนาะนะครับผม ส่วนนอย VIP นะครับ8282เนาะกับ99นะครับอันนี้ก็มาในเด่น9นะครับเนาะก็เน้นไปในนอยปกติแล้วก็นอย VIP นะครับ ก็ถือว่ามานะครับมาในตัวเด่นนะครับผม เนาะนะครับ ส่วนจับคู่นะครับก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่ๆเนาะ1มาแค่01นะครับผมเนาะมาแค่นอยปกตินะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ แนวทางวันนี้ตัวเด่นวิ่งลูดนะครับผม ตัวเด่นวิ่งลูด ในสูตรแรกของเราวันนี้นะครับตัวเด่นวิ่งลูดนะครับผมให้เด่นไปที่นะครับ เด่นไปที่2นะครับผม2แล้วก็0นะครับ2แล้วก็0สายวิ่งสายลูดนะครับสายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่0นะครับในสูตรเม็ดเดียวนะครับผม ก็จะเป็น01อ้าว00ไม่มีนะครับ00เนาะ02 03 04นะครับแล้วก็05 06 07 08แล้วก็09นะครับผมส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยผมให้ไปที่5นะครับ ก็จะเป็น502นะครับ509นะครับ502กับ509นะครับ ส่วนที่จะเน้นให้นะครับในสูตรเม็ดเดียวผมเน้นไปที่นอย ปกตินะครับวันนี้ชอบนอยปกติเนาะนะครับรอบ 6:30 นะครับผมเนาะถ้าใครชอบก็ตามนะครับถ้าใครไม่ชอบก็ลองเอาไปเป็นแนวทางตั้งแต่นอยเฉพาะกิจเนาะนอยพิเศษนะครับ แล้วก็นอย VIP นะครับ ส่วนที่จะเน้นให้นะครับพี่ๆจะเน้นให้ก็จะมี4คู่นะครับ4คู่เช่นเคย นะครับ4คู่ก็จะมี02 09 01นะครับ01แล้วก็05นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ01 09 02 05นะครับผมส่วนที่ชอบ3ตัวก็เป็น509นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะครับผม ก็ฝากไว้พิจารณานะครับชื่นชอบไปตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกๆคนนะครับขอให้มีโชคลาภในแนวทางวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามนะครับแล้วก็แนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับผมก็อย่าลืมฝากเข้าไปติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ